คนแรก โทร
อ๋อเอาคือเริ่มความสัมพันธ์เลยคือเราเจอกันในแอปแอปหนึ่งปีประมาณกลางปี 2562 แล้วเราก็คบพูดคุยกันมาในลักษณะที่จริงจังอะนะคะในลักษณะที่จริงจัง
ให้ยายไปอยู่
แล้วก็ฮะ
ให้ยายไปอยู่ด้วย
แล้วก็ เรามีอาชีพข้าราชการ อยู่ทางใต้เหมือนกันแล้วในลักษณะที่จริงจังเขาก็จะให้ย้ายไป ใกล้ๆบ้านเขา ซึ่ง ในลักษณะความสัมพันธ์ที่เราเห็นที่เราคบเราก็ได้สืบคือสืบโซเชียลเองอ่ะมี8 Facebook 4 IG แล้วก็
ไลน์กี่ไลน์
ไลน์ 3ไลน์
เบอร์โทร
เบอร์โทร3เบอร์ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็สืบทราบมาว่าเขาอ่ะได้มีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
อ่าเออ
เราก็เลยหยุดความสัมพันธ์ตั้งแต่ปลายปี 2564 พอพี่คนนี้เขาโพสต์เฟซ เหมือนเราอ่ะส่องเขาอ่ะส่องเขาว่าจะโดนหลอกอีกไหม ก็เลยไปแจ้งเขาว่าคนนี้มีภรรยาแล้วนะ ประมาณนี้ ในลักษณะนี้เหมือนเขาหลอกเป็น pattern นะคะเหมือนเขาใช้คำพูดคำเดียวกันหลอกเป็น pattern อะหลอกทางนี้หมายถึงว่าหลอกมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่ได้หลอกเงิน หลอกเป็น pattern ว่าหย่ามา8 ปีเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ชอบออกกำลังกายรักธรรมชาติ ประมาณนี้
ค่ะ ก็แล้วก็ต่อเนาะคะเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งเขาพูดไม่ค่อยเก่งคือคนเนี้ยก็เข้ามาหาพี่หนุยาเป็นคนแรกนะคะน้องคนนี้คือวันที่พี่หนุยาโพสต์เฟซครั้งแรกคือพี่หนุยาโพสต์ในเรื่องของการทำงาน แล้วทุกคนที่เคยมีอะไรกับเขาที่เขาหลอกอ่ะ ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้นะคะจะเข้ามาแบบไลฟ์เฟซพี่หนุยาเยอะมาก ตั้งแต่ คือเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเดือนกุมภา มันเป็นวาเลนไทน์กุมภาที่ผ่านมานะคะพี่หนุยาเองก็มีหลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์บ้างเป็นอะไรบ้างใช่ไหมคะเข้ามาอวยพรวาเลนไทน์แล้วตัวพี่หนุยาก็เลยเอาไปทำเป็น story แล้วก็โพสต์หน้า Facebook ว่าขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกความรักที่ให้มาไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นความรักแบบชู้สาวแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องวาเลนไทน์เราไม่จำเป็นต้องรักกันด้วยแบบหนุ่มสาวหรือชู้สาวรักกัน เป็นเรื่องที่ดีกับการที่เรามีความรักนั่นคือเพราะว่าพี่ปัญญาเป็นคนเป็นวิทยากรบรรยายก็เลยเอาเรื่องของความรักเข้ามาคราวนี้ทุกคนในนั้นที่พี่ปัญญาทำเป็นสตอรี่หนึ่งในนั้นคือของเขาด้วย มันประมาณ
ใช่
20-30 คนที่
เหมือน
Happy Valentine มานะคะก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นของผู้ชายคนนี้ด้วยที่พี่ปัญญาเอาขึ้น ทุกคนเห็นปุ๊บก็กลายเป็นว่าจุดที่ทุกคนสนใจก็คือ10 กว่าคนส่องเฟซพี่หนุยาทุกคนเลยตั้งแต่เมษาเป็นต้นมา พี่หนุยาก็ไม่รู้พอเข้ามาปุ๊บพวกหนูดูเฟซพี่มาตลอดเห็นเขาตามพี่มากเลยนู่นนี่นั่นโอ้
เหมือน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
คือเหมือนลักษณะที่เป็นผู้ชายแบบผู้ชายคล้ายๆ
อืม
พูดยังไงนะผู้ชายล่าผู้หญิงไหมล่าแต้มอ่ะ <laughs> คือถ้าภาษาสมัยนี้คือเหมือนหลอกคนในโลกโซเชียลอ่ะแต่คนไม่โลกโซเชียลเขาก็หลอกนะคะคือการลักษณะก็หลอกแบบนี้
ค่ะ
คนเนี้ยเจอรู้จักกันตั้งแต่กลางปี62
ใช่
แต่ว่าเจอกันเนี่ยปลายปี63
ใช่
ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
ใช่เจอกันปลายปี63แล้ว
ที่เหลือก็
ค่ะ
ก็เจอแล้วพอครั้งที่สองก็มีความสัมพันธ์กันจากนั้นเราก็สงสัยพฤติกรรมว่าเขาเหมือนคนหลอกในโลกหลอกคนในโลกโซเชียลอ่ะ
อืม
ก็เลยสืบดูสืบจาก IG ลูกเขา TikTok ลูกเขา สืบจาก Facebook ญาติพี่น้องเขาแล้วก็เอาภาพที่เขาส่งให้เราอ่ะมารวมกันอ๋อผู้ชายคนนี้หลอก แล้วก็จะหลอกหลอกต่อต่อไป <laughs> ดูแล้ว
ทำงานอยู่ในวงใกล้เคียงกันไหมคะ
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะกับผู้ชายคนนี้เป็นข้าราชการ
ไม่ค่ะเขาอยู่กทมค่ะเขาไปทำงานบริษัทเอกชนหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดี เรามองว่าทำไมเขาไม่ซื้อกิน
อืม
ค่ะแล้ว
ถ้าเขาชอบจะเปลี่ยนทำไมเขาไม่ซื้อกิน
อืม ค่ะ
ทำไมเขามาหลอกแบบนี้
แล้วคราวนี้ในส่วนของน้องคนนี้นะคะที่เข้ามาหาพี่นุยาก็คือ แอดเป็นเพื่อนมาเลยแล้วก็เอารูปของผู้ชายมาถามพี่ว่าแฟนพี่เหรอคะ ใช่ไหมพี่ก็ถามว่ามีอะไรเหรอเขาก็บอกว่าหนูมีเรื่องอยากจะคุยหนูบอกพี่ก็เลยบอกว่าเอางั้นถ้างั้นเดี๋ยวพี่โทรหาเอาเบอร์โทรมาเลยพี่ก็โทรหาเขาเลยพอโทรหาเขาเขาก็บอกว่าผู้ชายคนเนี้ย มาคุยกับเขาเมื่อ4 ปีที่แล้ว แล้วก็ถามว่ากับพี่มีอะไรกันแล้วยัง พี่บอกว่าพี่ยังไม่เคยเจอกันนะเออแต่เขาก็มาชอบพี่แล้วก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งคนนี้ก็บอกหมดเลยว่าคือ